เช้าวันต่อมา นุชได้โพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตว่าแพรหอมป่วยทางจิตจึงต้องส่งตัวรักษาที่ศูนย์บำบัดจิตเวช ที่นี่แพรหอมได้พบกับหญิงชราที่เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่ชอบฮัมเพลงกระท่อนกระแท่น แพรหอมตกใจชะงักเพลงที่นันแต่งให้แสงเป็นทำนองเดียวกันกับที่แพทกับแพรหอมนำมาแต่งใหม่ แพรหอมหาโอกาสคุยกับยายมีบ่อยๆ วันหนึ่ง คุณยายหยิบรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่งออกมาให้ดู เป็นรูปหมู่ของนักแสดงในโรงละครเฉลิมบุรี แพรหอมขยี้ตาตัวเองเมื่อมองหน้าคนในภาพ นี่มันอะไรกัน เธอรู้สึกว่าเธอรู้จักทุกคน ทั้งรัก นี และมั่น ฉันรู้จักคนในรูปนี้ค่ะ ก็แน่ละสิ ใครๆก็ต้องรู้จักคณะเฉลิมบุรีของคุณลุงนาค โดยเฉพาะนางเอกยอดนิยมอย่างพี่แสง คุณยายเคยเล่นละครในคณะนี้เหรอคะ ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่ แต่พี่แสงบอกว่าฉันมีแวว ถ้าอย่างนั้นคุณยายช่วยเล่าเรื่องโรงละครกับคนในรูปให้แพรฟังได้ไหมคะ ตอนนั้นฉันอายุ7 ขวบ คุณแม่เสียไปไม่ถึงปี คุณพ่อกลัวว่าปิดเทอมฉันจะเหงา ก็เลยพาฉันไปไหนมาไหนด้วยตลอด แต่ที่ที่ทำให้ฉันตื่นเต้นมากที่สุด ก็คือโรงละครเฉลิมบุรีของลุงนาค วันแรกที่พบพี่แสง ฉันก็รู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้งามแต่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น แต่ยังมีจิตใจงดงามอีกด้วย ผิดกับลุงนาคที่แม้ได้ยินเสียงฉันก็รู้สึกกลัวจนแทบไม่กล้าเข้าใกล้ คุณยายมีรำลึกอดีตจากวันนั้น นาคให้นันเป็นนักเปียโนประจำคณะละคร จากนักดนตรีข้างถนนที่ไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอน นันจึงกลายมาเป็นนักดนตรีของคณะละครเฉลิมบุรี ประสบความสำเร็จมากมาย หล่อนอย่าได้เที่ยวพูดเลอะเทอะเชียวนะ ถ้าคุณลุงมาได้ยินเข้า มีหวังหลังลาย ละครบนเวทีจะสนุกแค่ไหนก็ยังแพ้ละครชีวิตที่นับวันจะเข้มข้นขึ้น ซึ่งทั้งสองเวทีผู้มีสิทธิ์ขาดในการกำหนดบทบาทมีเพียงผู้เดียว คนที่ยายมีหมายถึงก็คือนาค คุณยายมีเล่าว่านาคซ้อมบทละครเรื่องใหม่ให้แสง โดยแสดงได้ถึงอารมณ์ ดูจริงจัง จนอุ่นที่หลงรักนาคอยู่ แอบเก็บความหึงหวงไว้ในใจ อุ่นเริ่มหงุดหงิดใส่แสงบ่อยๆ ก่อนที่จะขึ้นแสดงละครเรื่องใหม่ นาคเข้ามาหาแสงที่กำลังแต่งตัวอยู่ในห้อง เขาไล่มีออกไป นันมาเห็นมีแอบอยู่ เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันข้างใน คุณลุงทะเลาะกับพี่อุ่น จำไว้ อย่าเอาตัวมึงไปเทียบกับแสง ตั้งแต่พรุ่งนี้มึงห้ามมาเหยียบ บนเรือนนี้อีก นาคตวาดแล้วเดินออกมา คุณยายมีเล่าจนหลับ แพรหอมห่มผ้าให้คุณยายแล้วถือวิสาสะหยิบรูปถ่ายของคนในโรงละครติดมือมาเพื่อเอามาให้นิกุลดูในวันรุ่งขึ้น ทีนี้เชื่อหรือยังว่าแพรไม่ได้บ้าไม่ได้จิตหลอนคิดไปเอง เมื่อนิกุลเพ่งมองรูปอย่างสนใจ เนี่ยนะหลักฐานที่เธอว่า ก็ใช่นะสิ เห็นไหม นี่ข้างหลังเนี่ยโรงละครเฉลิมบุรี คนนี้แสง แล้วนี่คุณชายนาค เอาเข้าไป แล้วยายลิซ่า คุณหนูโส กับผู้จัดการชายไม่จริงหญิงไม่แท้นี่ล่ะ มาโผล่รวมกันอยู่ในรูปนี้ได้ยังไง แพรหอมขุ่นคิดเดินไปเดินมา นี่แหละที่ทำให้แพรยิ่งงงมากขึ้น คุณยายบอกว่ายายลิซ่าเนี่ยคือรัก ส่วนคุณโสคือนี ลูกพี่ลูกน้องกับแสง แล้วอีตาชายเนี่ยเป็นผู้กำกับเวทีชื่อมั่น ที่เกลียดนันเอามากๆ นิกุลกุมหัว เครียดไปด้วย นิกุลขับรถพาแพรหอมไปที่วังนาคราชตามคำขอเพื่อจะไปหาหลักฐานยืนยันเกี่ยวกับการระลึกชาติ แต่คราวนี้แพรหอมพบว่า รถบรรทุกกำลังขนข้าวของเก่าๆในวังขึ้นรถ แพรหอมพยายามเข้าไปห้าม ว่าขอเช็คตรวจดูของทั้งหมดก่อน แต่คนที่มาขนของไม่สนใจขับออกไป แต่จังหวะนั้น ลังกระดาษใบหนึ่งซึ่งซ้อนไว้หลังรถหมิ่นหมิ่นถูกแรงกระชากร่วงหล่นลงมาที่พื้น กระดาษในลังกระจายออก แพรหอมก้มลงมองกระดาษเห็นเป็นบทละคร พิมพยาบาท แพรหอมเก็บขึ้นมาดูอย่างตื่นเต้น นี่ไง หลักฐาน พี่นิมาดูเร็ว นิกุลรับมาดู เห็นตัวพิมพ์ดีดกลางหน้ากระดาษ ว่าพิมพยาบาท ถัดลงมาอีกบรรทัดเขียนว่าบทประพันธ์และกำกับการแสดงโดยหม่อมราชวงศ์นาค นารา อีกบรรทัดเป็นรายนามผู้แสดง นี่เป็นบทละครเก่าที่เก็บอยู่ในวังนาคราช หมายความว่า ค่ะ ทุกอย่างที่แพรเคยบอกหมอเกี่ยวกับคนเหล่านี้ ที่แพรเคยเห็นพวกเขา เคยมีตัวตนอยู่จริงๆ หมอชาติทำหน้าเหมือนถูกผีหลอก หันไปมองนิกุล ทีนี้ พี่นิกับคุณหมอจะเชื่อได้หรือยังคะ ว่าแพรไม่ได้บ้า แล้วก็ไม่ได้จิตหลอนคิดไปเอง ตอนแรกฉันก็นึกว่าแพรเขาคิดมากจนประสาทหลอน แต่พอเห็นหลักฐานฉันก็พูดไม่ออก นิกุลบอกกับหมอชาติ แต่แพรหอมเคยโวยวายนะ แพรแค่เล่นละครต่างหาก เพราะแพรอยากอยู่ที่นี่ ผมยังไม่เคยได้ยินว่าคนปกติที่ไหนอยากอยู่ที่นี่เลยนะ แต่ที่นี่มีคนคนหนึ่งที่จะยืนยันเรื่องระลึกชาติของแพรได้ แพรถึงต้องอยู่เพื่อถามข้อมูลจากท่าน หมายถึงใคร หม่อมหลวงมีนารา หลานสาวคุณชายนาค เจ้าของบทละครในมือหมอนั่นแหละค่ะ หมอชาติอึ้ง นิกุลพยักหน้า เป็นเชิงรับรู้อยู่ก่อนแล้ว หมอชาติเข้าไปค้นข้อมูลประวัติคนไข้ และในที่สุดก็พบเจอแล้วหม่อมหลวงนีนารา หมอชาติตั้งใจอ่านเงยหน้ามองแพรกับนิกุลอย่างไม่อยากเชื่อ แต่เราจะเชื่อทุกอย่างที่ท่านเล่าไม่ได้ แต่แพรไม่ได้ป่วยนะคะ สิ่งที่แพรเห็นในฝันกับในสมาธิไม่ใช่จินตนาการแน่ แล้วแพรก็เห็นก่อนที่จะมาเจอคุณยายซะอีก แพรหอมขออนุญาตหมอชาติเพื่อไปคุยกับยายมีอีกครั้ง แพรหอมเอาบทละครไปให้คุณยายซ้อมและขอให้เล่าเรื่องนันกับแสงให้ฟังต่อ คุณยายเริ่มเล่าถึงตอนที่นาคประกาศกับทุกคนว่าจะแต่งงานกับแสง นันตกใจ แสงนั่งนิ่ง นอกจากนั้นนาคยังประกาศจะรับนันเป็นลูกบุญธรรมของเขา มั่นมองอย่างเจ็บใจ คืนนั้นเองมั่นวิ่งเข้ามาบอกนาคว่าอุ่นไปโดดน้ำตาย แสงแอบไปพบกับนันที่หลังโรงละครทุกคืน คืนหนึ่งมั่นมาเห็นเข้าแล้วเอาไปฟ้องนาค ส่วนนุชกลับไปเอาของที่คอนโดของแพรหอม แต่สวยไม่ยอมให้ขนของไปจนเกิดทะเลาะกัน แต่นุชก็ขนของออกไปจนได้ แพรหอมเริ่มเอะใจ ทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเริ่มสงสัยนุช แพรหอมกับนิคุณตัดสินใจตามไปที่บ้านของนุช เมื่อได้ฟังสิ่งที่พ่อกับเพื่อนบ้านของนุชเล่าแล้ว คนถึงกับพูดไม่ออก ทั้งสองกลับมาที่คอนโด นิคุณพูดอย่างโมโห ถ้าเรื่องที่พ่อคุณนุชพูดเป็นเรื่องจริง เราก็ถูกต้มจนเปื่อย ที่แท้คุณนุชเข้ามาตีสนิทกับแพร ก็เพราะต้องการใกล้ชิดนายแพทผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจจริงๆ อย่างนี้ต้องตามตัวมาเคลียร์ให้รู้เรื่อง พอเถอะพี่นี้ อย่าโทษพี่นุชเลย อะไรนะ จนขนาดนี้แล้วเธอยัง แพรรู้มาแต่แรก พูดใหม่อีกทีสิ แพรรู้มาแต่แรกว่าพี่นุชชอบคุณแพท หมายความว่าเธอรู้มาตลอดว่าคุณนุชหลอกเธอ ถึงจะไม่ทั้งหมด แต่มันก็เป็นความโง่ของแพรเอง แพรหอมนึกสงสัยว่าชาติที่แล้วตัวเองอาจเคยเบียดเบียนนุช แพรหอมจึงชวนนิกุลไปหาคุณยายมีเพื่อขอฟังเรื่องอดีตต่อ คุณยายมีเล่าให้ฟังว่านาควางแผนจับผิดนันกับแสงสำเร็จ นาคไล่คนในบ้านไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว ยกเว้นนันและแสง ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในคืนนั้น แต่หลังจากวันนั้น นันก็หายไปจากวังนาคราช คุณยายเล่าว่า แสงถูกล่ามโซ่ไว้ แต่นีไปพบนันที่วัดโดยบังเอิญ นีวางแผนพาแสงหนีออกมาหานันได้ในคืนหนึ่ง ทั้งคู่มาหลบอยู่ที่อ้อมน้อย แล้วนันกับแสงหนีไปด้วยกันสำเร็จไหมครับ นิกุลถามคุณยายมีอย่างสนใจ ไม่ ทั้งคู่มีความสุขอยู่ด้วยกันไม่นาน แพรหอมเป็นคนตอบ ใช่ใช่ เอ๊ะ ทำไมหล่อนรู้ล่ะ แพรหอมยิ้ม เพราะเธอเคยเห็นมาแล้วในฝัน คุณยายเล่าต่อไปอีกว่า คุณลุงประกาศงดรอบการแสดงอย่างไม่มีกำหนด และไม่อนุญาตให้ใครเข้าพบ แต่มีอยู่วันหนึ่ง พ่อของฉันก็ได้รับโทรศัพท์ ว่าเขาจะเปิดการแสดงเหมือนเดิมในวันพรุ่งนี้ ตอนที่ไปถึงโรงละคร ดูเงียบเชียบวังเวงอย่างผิดปกติ จนทำให้ฉันอดขนลุกไม่ได้ แค่ซ้อมต้องแต่งหน้าแต่งตัวด้วยเหรอครับ นบพ่อของมีถามอย่างแปลกใจ ละครเฉลิมบุรีต้องพิถีพิถันที่สุด แล้วพี่แสงกับพี่นีล่ะคะ มีถามขึ้น แสงไม่ได้อยู่ในห้องนี้ เอ๊ะ จริงสิ นางนีมันไปไหน มันหนีไปแล้วเหรอ ใครบังอาจปล่อยมันหนีไป มาแล้วเจ้าค่ะ มาแล้ว พี่นีเปลี่ยนเสื้อไม่ไหว หนูต้องช่วยเจ้าค่ะ นีแต่งตัวแต่งหน้าเต็มที่ แต่ยังมีรอยช้ำที่แก้มและมุมปาก เพราะถูกซ้อม มีรีบถลาวิ่งไปหานี แต่นาคคว้าตัวไว้ มีสังหรณ์ใจจึงบอกลุงนาคของเธอว่า เธออยากพบแสง นาคจึงยอมให้พบ เขาพามีไปที่ห้องแต่งตัว มีวิ่งเข้าไปเห็นแสงแต่งตัวชุดขาวสวย กระโปรงยาวกอมเท้า ที่คอมีนิลล้อมเพชร เธอกำลังนั่งอยู่หน้ากระจก เขียนอะไรบางอย่างอยู่ พอเห็นนาค แสงก็รีบเอากระดาษมานั่งทับไว้ ไปกันเถอะพี่แสง มีมาช่วยแล้ว เดี๋ยวค่ะ มาช่วยอะไรกันคะ มีเขานึกว่าฉันกักขังเธอนะสิ ฉันน่ะเหรอจะทำอย่างนั้นกับเธอได้ ดูท่าโตขึ้นจะเป็นดาราละครจริงๆ อย่างเธอซะแล้ว พี่ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณมี คุณชายดีกับพี่มาก ฟังแล้วคงกลับบ้านอย่างสบายใจนะ ไปเถอะลูก นบขึ้นมาชวนลูกกลับ มีอยากค้างกับพี่แสง ไม่ได้ นาคเผลอพูดเสียงดัง วันนี้เราต้องซ้อมละครกันถึงเช้า แสงดึงมีเข้ามากอด กลับเถอะนะคะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ จังหวะนั้นแสงแอบหยิบจดหมายที่นั่งทับไว้มายัดใส่ในเสื้อของมี แล้วกระซิบว่า เอาจดหมายนี้ให้พี่นันให้ได้นะคะ มีชะงักไปนิดนึง แสงผลักมีออก พรุ่งนี้มาดูนะคะ พี่แสงจะแสดงให้เต็มที่เลย นบจึงดึงมีออกไป โชคดีนะ แสงไหว้นบ แล้วโบกมือให้มียิ้มทั้งน้ำตา เมื่อทั้งสองไปแล้วโดยไม่เห็นว่าขาของแสงถูกล่ามติดไว้กับโต๊ะเครื่องแป้ง พอขึ้นมาบนรถมีก็ยื่นจดหมายนบใส่แว่นอ่านจดหมายแล้วหน้าเครียด และจดหมายของพี่แสงฉบับนั้นเอง ที่ทำให้คุณพ่อเลิกคิดว่าฉันปั้นเรื่องหลอกท่าน แต่ถึงตอนนั้นทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว คุณยายมีพูดต่อ เพราะในคืนนั้นนาคขังแสงกับทุกคนในคณะละครไว้ในโรงละคร ก่อนจะราดน้ำมันและจุดไฟเผาโรงละครทั้งหมด นาคหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ชาวบ้านเห็นว่าโรงละครไฟไหม้ ก็พากันวิ่งมาดูอย่างตกใจ นันเป็นห่วงแสงแทบเป็นบ้า เขาวิ่งมาที่โรงละครที่กำลังโดนไฟลามเลียอยู่ เขาเปิดประตูเล็กด้านข้างวิ่งเข้าไป แล้วได้ยินเสียงหญิงชายร้องให้ช่วย มองขึ้นไปเห็นคานด้านบนถูกไฟไหม้หล่นลงมาใส่นันหมดสติไปทันที คุณยายมีเล่าต่อว่า ฉันกับคุณพ่อจะไปไม่ทันช่วยพี่แสงกับคนอื่นๆ แต่ก็ได้ช่วยพาพี่นันที่ถูกตำรวจดับเพลิงช่วยออกมาได้ ส่งโรงพยาบาล จากนั้นก็รับมาพักตัว รักษาที่บ้านต่อ บาดแผลตามร่างกายของพี่นันค่อยๆดีวันดีคืน ตรงกันข้ามกับบาดแผลทางใจ ที่ไม่ว่าหมอที่มีฝีมือขนาดไหนก็ไม่สามารถจะรักษาให้หายขาดได้ พี่นันหนีไป ฉันกับคุณพ่อออกตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ พี่นันคงเสียใจ ที่ช่วยคุณลุงกับพี่แสงไม่ได้ พี่นี พี่มั่น คนในคณะถูกไฟไหม้ตายกันหมด น่ากลัว น่ากลัวที่สุด คุณยายมีปิดตาตัวสั่น นิกุล กระซิบถามแพรหอม ที่เธอเล่ามาเธอเห็นในฝันหมดเลยเหรอ แพรหอมพยักหน้าหมอชาติหันไปสั่งเจ้าหน้าที่เสียงเครียด คงต้องฉีดยาคลายเครียดให้คุณยาย ไม่งั้นคืนนี้ไม่หลับแน่ เช้าวันต่อมา แพรหอมรีบมาหาคุณยาย แต่ไม่พบ เพราะญาติได้มารับตัวไปแล้ว แต่คุณยายก็ยังฝากจดหมายเอาไว้กับหมอชาติฉบับหนึ่ง บอกว่าฝากให้พี่นัน หมอชาติเอามาให้แพรหอม เธอเปิดจดหมายออกอ่านแล้วก็พบว่าเป็นจดหมายฉบับที่แสงฝากมีไปให้นันในคืนนั้นเอง ในจดหมายเขียนไว้ นันจ๋าถึงเราจะไม่มีบุญร่วมกันในชาตินี้ แต่ขอให้เธอรับรู้ว่าแสงจะรักนันคนเดียวตราบจนลมหายใจสุดท้าย หากชาติหน้ามีจริง แสงจะขอหลีกให้ห่างจากความรัก เพราะความรักเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหลือเกิน อีกทั้งขอให้แสงได้มีโอกาสเกิดมาเป็นผู้ชาย เพื่อจะได้เป็นฝ่ายเลือกบ้าง แพรหอมน้ำตาไหล พึมพำเสียงสั่นเครือ แสง แพทอาจจะเป็นของพี่นุชก็ได้ แพรขโมยของพี่นุชมา เขาถึงตามมาทวง ถ้าแพรคืนให้เขาซะมันก็จบ เธอพูดอะไรของเธอ แพรสงสัยมาตลอดว่าถ้าคุณชายนาคมาเกิดในชาตินี้ เขาคือใคร ตอนนี้แพรคิดว่าแพรได้คำตอบแล้ว เหลวไหลที่สุด แพรรู้ตัวหรือเปล่า ว่ากำลังเอาชีวิตไปผูกติดกับอดีตที่มองไม่เห็น พิสูจน์ไม่ได้ แพรกำลังจะทำร้ายตัวเอง พี่ว่ามันบาปยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเลยนะ นิกุลพยายามเกลี้ยกล่อมให้แพรหอมเปลี่ยนใจ วันต่อมานุชแค้นใจมากที่เห็นแพทกับแพรหอมกอดกันอยู่ที่หน้าห้อง จึงหลอกแพทกับแพรหอมไปที่โรงละครที่อ้อมน้อย ว่าจะค้นหาจดหมายที่แพรหอมอยากรู้ เมื่อไปถึงก็ทำทีช่วยกันค้นหา แล้วนุชก็ล็อกประตูขังคนทั้งสองไว้ ตายด้วยกัน ตายด้วยกันให้หมด นุชยังคงวิ่งจุดไฟไปทั่วโรงละครอย่างบ้าคลั่ง และเป็นฝ่ายติดอยู่ในกองไฟเสียเอง แพทซึ่งส่งตัวแพรหอมให้นิคุณดูแลแล้ว รีบวิ่งกลับเข้ามาเพื่อจะช่วยนุชให้ออกไปด้วยกัน นุชวิ่งถลาเข้าไปในกองไฟ แพทจะตามแต่มีคานไม้หล่นลงมาขวางทางเอาไว้เสียก่อน จึงได้แต่มองภาพนุชวิ่งเข้าหาเปลวเพลิงจนโดนไฟคลอกตายต่อหน้า หลังจากความตายของนุช แพทตัดสินใจบวชอุทิศส่วนกุศลให้เธอ แพรหอมเข้าใจว่าแพทคงจะบวชตลอดชีวิต จึงลาทุกคนบินไปเรียนต่อ โดยไม่พยายามสอบถามข่าวคราวและติดต่อใครอีกเพื่อตัดใจจากแพท เมื่อเรียนจบ แพรหอมกลับมาที่เมืองไทยใน2 ปีต่อมา และเดินทางไปที่อ้อมน้อยกับนิกุล เมื่อเห็นสถานที่ก็อดที่จะนึกถึงความหลังระหว่างตนกับแพทอีกไม่ได้ จนนิกุลแซว คิดถึงความหลังเหรอ เปล่าสักหน่อย นิกุลไม่ยอมอธิบายอะไรแต่เดินลอยชายจากไป แพรหอมมองตามอีกฝ่ายอย่างงงงัน หันไปเห็นเรือก๋วยเตี๋ยวพายผ่านมาจึงเรียกไว้ เอาเส้นเล็กน้ำนะ แพรหอมนั่งดูคนขายก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หมวกปิดหน้าอย่างพิศวง เมื่ออีกฝ่ายยื่นชามก๋วยเตี๋ยวที่มีแต่เส้นให้ อ้าว ทำไมไม่ใส่เครื่องด้วยล่ะ อ้าว ก็บอกเอาแต่เส้น ไม่ได้บอกเอาเครื่องด้วยนี่ อ๋อจ้าจ้าเอาทุกอย่างเลยนะ มีอะไรใส่มาให้หมด เสียงอ่อยแล้วรอจนอีกฝ่ายใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยวเสร็จชิมไปได้คำเดียวก็สำลักโวยลั่น นี่มันก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเนี่ยทำไมถึงหวานทั้งเค็มทั้งเผ็ดมั่วไปหมด ก็บอกมีอะไรให้ใส่ให้หมดไง นี่จะขายของหรือมาหาเรื่องกันเนี่ย ปากเก่งจริงนะ เดี๋ยวก็โดนจูบหรอก แพรหอมอ้าปากค้างกำลังจะด่าสวน แต่แล้วก็พูดอะไรไม่ออกเมื่อเห็นอีกฝ่ายถอดหมวก คือแพทนั่นเอง ในคืนนั้น แพรหอมกับแพทนั่งเรือชมหิ่งห้อยกันอีกครั้ง เพื่อรำลึกถึงความหลังอย่างมีความสุข ป่านนี้วิญญาณพี่นุชจะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะ แพท ตอนที่บวชอยู่ผมอุทิศส่วนกุศลให้เธอทุกวัน วันหนึ่งในสมาธิ เธอมาขอบคุณแล้วก็ขออโหสิให้ จริงหรือคะ ฉันก็เห็นพี่นุชในสมาธิ แต่เธอไม่พูดอะไรเลย เธอคงรู้ว่าเราพยายามแค่ไหน และคงอยากให้เราหมดห่วง คุณน่าจะบวชไม่สึก พี่นุชจะได้ไปสู่สุคติเร็วๆ ช่วยไม่ได้ คุณทำให้ผมตัดกิเลสไม่ขาด ถึงเป็นฆราวาสก็ทำความดีได้ ขอให้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สิ่งสำคัญต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย สาธุ แพรหอมแกล้งลากเสียงยาวๆล้อเลียน แพรหอม คะ ถึงเวลาของเราหรือยัง คิดเอาเองสิ แพรหอมตอบอย่างเอียงอาย ไม่เอาเสียเวลา แพทกอดแพรหอมไว้แนบแน่น แล้วก้มลงจูบอย่างอ่อนหวานด้วยความคิดถึง มั่นใจแล้วว่าความรักที่ไม่สมหวังของทั้งสอง จะถูกชดเชยด้วยความรักที่แสนสุขในชาตินี้เอง